สวัสดีครับโผล่ขึ้นมาวันนี้ day 4แล้วนะครับ ผมวันนี้ก็อัดไว้เช่นเคยนะครับ แต่ตื่นมารอบนี้วันที่ 4 มีนับวันกันเลยทีเดียวครับทุกคน 1 2 3 4 เอ๊ะกูอยู่ครบ 4 วันแล้วเหรอวะ ที่ 5 มันเหลือ 6 วัน โอ้โห ถึงกับเป็นลมครับผม เพราะว่าแค่ 4 วันยังขนาดนี้เพราะมันเหงามากนะทุกคนทุกคนไม่ใช่นุกทุกคนไม่รู้หรอก แต่ก็ไม่เป็นไรก็ต้องสู้กันเนาะพับผ้าห่มเหมือนเดิมครับตื่นมาเราต้องพับผ้าห่มนะครับทำให้เป็นนิสัยนะครับผม เนี่ย มีพับผ้าห่มด้วยนับวันด้วยวันนี้ เมื่อวานนั่งพับเพียบวันนี้นับวันแล้วครับ ไปพับไป เน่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 มีเต้นโชว์เต้นโชว์ นะครับพอผ้าห่มเสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำการบ้านนะครับ ส่ง คุณหมอนะครับ ผมวัดความดัน แต่เอ๊คุณนุกธนดล วัดไข้เขาให้วัดอยู่บนนั้นเหรอคุณนุกธนดล ไอ้จริง ๆ ที่วัดอยู่หูมันไม่ใช่วัดปลายนิ้วเหรอครับคุณนุกธนดลทำไมคุณเอาไปวัดแบบนั้นล่ะ ไม่แปลกใจนะครับพี่ๆทุกคน มันนานมากแล้ว4 วันแล้ว นี่คือการออกกำลังกายครับ วันนี้มีออกกำลังกายด้วยท่าแรกจริง ๆ ว่าจะวิดพื้นแหละแต่วิดไม่ได้ท่าสองสะพานโค้งไปเลยครับทุกคน เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะสะพานโค้งครับ บอกได้คำเดียวเกือบตายครับผม อันนี้ก็ท่าอะไรไม่รู้ครับคิดค้นขึ้นมาเอง up and down up and down อันนี้ก็วิดพื้นเอ้ยไม่ใช่ อันนี้ก็ sit up สักหน่อยนะครับ เรียกกล้ามท้อง ท่าสุดท้ายท่ายากมากไม่รู้ว่าท่าอะไร นี่แล้วเราก็มากิน ข้าวเช้ากันนะครับผมเอ้ยข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงวะน่าจะข้าวเที่ยงมั้งเออนั่นแหละ เพราะว่านุกจะถ่ายแค่วันละคาบไง อันนี้ก็เป็นดอกไม้ PFC มาให้ช่วงแรกๆนะเรามาลองชิมกันดูว่าอร่อยหรือเปล่า อาจจะรวบรัดตัดตอนสักนิดหน่อย ดีครับ กุ้งสดๆจากแม่น้ำ อร่อยมากนะครับ อันนี้ก็ เป็นช่วงสุดท้ายแล้ว อันนี้ช่วงนี้ก็คือนุกนอนทั้งวันเหมือนเดิมเพราะว่ามันกินยาไปมันง่วงนอน แล้วก็ไม่รู้ว่านั่งคุยอะไรนะครับ นั่งคุยว่า เออก็ประมาณว่าชีวิตเราเกิดมาไม่มีอะไรนะครับ นั่งเหมือนคนบ้า นั่งคุยคนเดียว เกิดมาไม่มีอะไรมีเกิดแก่เจ็บตาย คนที่อยู่ก็ต้องสู้กันไป เงินอาจจะไม่มีใช้ก็ต้องดิ้นรนหา คนที่อยู่ถ้าไม่สบายก็ต้องรักษาตัว ไม่เหมือนคนที่ตายแล้ว คนที่ตายแล้วเขาก็สบายใจ นี่ครับ มีอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่งมาเลย มีพี่ FC ส่งเกมมาให้ด้วย ดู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  ไม่เหงาอีกต่อไปแล้วแต่เอ ลองต่อดูแล้ว เล่นยังไม่เป็นเลยครับทุก
ฉลามอะเป็นสัตว์ที่น่ารักที่สุด เพราะมันชอบงับคุณ แต่ผมอะชอบคุณงับ